ครับสวัสดีวันอังคารที่ 6 กันยายนนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ 3 ชุดนะครับ เนาะคัดออกมาแล้วนะครับ คัดออกมาก็ถือว่าผมว่ามันสวยนะครับ แล้วก็คะสีกันด้วยนะครับคะสี มี 3 ชุดนะครับ ชุดละ 480 รวมส่งนะครับ นี่นะครับชุดแรกนะครับ ชุดที่1นะครับชุดอย่างนี้เลยนะครับโขดเอี้ยวๆนะครับ ม่วงโขดเอี้ยวนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ต้นที่2นะครับโขดใหญ่แต่ไม่เอี้ยวนะครับ ใหญ่ขนาดไหนกำให้ดูนะ นี่นะ แต่ไม่เอี้ยวนะครับ ได้พุ่มนะครับต้นนี้นะครับ ออกเหลืองๆส้มๆนะ ต้นที่3นะครับ แดง โขดเอี้ยวนะครับ นี่รากสวยมากนะครับต้นนี้นะครับ ต้นที่4นะครับ ขาวนะครับนี่สีขาวโอ้โขดไม่เอี้ยวเด้อสีขาวโขดไม่เอี้ยวนะครับนี่สีขาวนะครับ ต้นที่5นะครับ ต้นที่5สีชมพูนะครับ ต้นที่5สีชมพู ชุดที่1นะครับ480 บาทรวมส่งนะครับ480 บาทรวมส่ง ยังไม่มีปลายทางนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่จะให้เก็บปลายทางนะครับ ยังไม่มีปลายทางนะครับ มีแต่โอนนะครับ ผมโอนนะครับ เดี๋ยวทักไลน์มานะครับไลน์ก็ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ ชุดที่2นะครับ ผมมีม่วงนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ มีม่วงนะครับ ดอกตูมใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ม่วงนะครับจ่อดอกแล้วนะครับ ม่วงนะครับ ขาวนะครับ ขาวขาวขาวนี่นะครับ ขาวฟอร์มรากก็จะดีแล้วนะครับ ส่วนข้างบนน่ะ เราตกแต่งได้นะครับ แต่รากเนี่ยนะครับ รากธรรมชาติอันนี้หางประกัดนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ดอกลายนะครับ อันนี้ให้แฝดเลยนะครับ สีแดงนะครับ แดงคู่แฝดนะครับ แดงคู่แฝดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้โขดเอี้ยวตัวนี้นะครับ โอ้ร่วงร่วงร่วง ตายห่า ไม่เป็นไรนะครับ หักไหม โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะครับ โอ้ นี่รากทะลุกระถางแล้วนะครับ <laughs> มันร่วง นะครับ ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ นี่โขดเอี้ยวตัวนี้นะครับ นี่นะครับนิลการนะครับโขดเอี้ยวนะครับ ให้ไปด้วยนะครับ ในราคา 480 บาทรวมส่งนะครับ นิลการยอดกำลังแตกใหม่ นะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ นิลการนะครับ นี่ นะ ให้ไปด้วยนะครับ 480 รวมส่งนะครับ ชุดที่ 2 มาชุดที่ 3 มาดูชุดที่ 3 นะครับ จัดน้อยๆนะครับ จัดน้อยๆไม่จัดเยอะนะครับ ก็คัดเน้นๆนะครับ เอาเน้นๆนะครับ สีขาวนะครับ นี่สีขาวนะครับ ชุดที่2ไอชุดที่3ครับ สีขาว นี่สีขาวๆออกเขียวๆนะครับขาวๆออกเขียวๆเด้อนะครับ ต้นประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณเดียวกันนั่นแหละครับเนาะ มาต้นนี้นะครับ ออก ขาวๆร่องแดงนะครับ ขาวร่องแดง เอยออกเหลืองๆร่องแดงๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นะคล้ายๆกับระฆังทองแต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะครับ หน่วยก้านดีทรงกิ่งดีนะครับ3กิ่งแล้วนะครับ ต้นที่4นะครับ สีม่วงนะครับ ม่วงดอกเต็มต้นเลยนะครับ นะครับ ต้นที่5นะครับต้นนี้ออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฟอร์มกิ่งดีแล้วนะครับนะอย่างนี้นะครับ 5 ต้นนะครับ 480 รวมส่งนะครับ 480 รวมส่งนะครับ 480 รวมส่งนะครับ ยังไม่มีปลายทางเด้อนะครับ เราต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่จะให้เก็บปลายทางนะครับ เบอร์นะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ ทักไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะจัดเรื่อยๆนะครับ จะคัดออกมาเรื่อยๆนะครับ คัดเน้นๆนะครับ ออกมานะครับ ให้มันได้คละสีแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยานะครับนะ ท่านไม่เข้าใจตรงไหน ปลูกไม่เป็น เอาไว้กี่วัน ยอดแตกแล้วทำยังไง ดอกออกแล้วทำยังไงนะครับ สามารถไลน์มาถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ จากช่อง Bakh Thong channel โอ้ย พูดไปลิ้นพันกันเนาะ ไม่ได้พูดนาน <laughs> ขอบคุณครับผม